เลขาธิการกพฐเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การแสดงแสงสีเสียง เล่าขานเชิงประวัติศาสตร์อารยธรรม ภูมิปัญญากาฬสินธุ์ชุด หุ่งเหืองโหมฮ้อย รอยเรื่องสดุดีศรีกาฬสินธุ์ ณ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยดร.เพิ่มพูน พงษ์พวงเพชร ศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ทั้งสามเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรและนักเรียนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เขตสอง และเขตสาม รวมถึงหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัดในจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและสร้างเวทีให้นักเรียน ได้แสดงออกถึงความสามารถในทางวิชาการ ศิลปะการแสดง และทักษะด้านวิชาชีพ เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนเป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับชาติ และเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยการถอดบทเรียนจากการแสดงเชิงประวัติศาสตร์ และการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนภาคภูมิใจในความเป็นไทย โดยพิธีเปิดเป็นการแสดงแสงสีเสียง ตำนานเล่าขานเชิงประวัติศาสตร์อารยธรรมภูมิปัญญาจังหวัดกาฬสินธุ์ แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาของการก่อตั้งเมืองกาฬสินธุ์ ตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ประกาศจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงถึงความสามารถ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ ควบคู่กับการอนุรักษ์ต่อยอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งในด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญา ที่สืบทอดจากความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นกิจกรรมที่ดีและมีคุณค่ามาก ในด้านการสร้างโอกาส สร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามารถที่หลากหลายตามความถนัดของตนเอง และที่สำคัญในด้านการถอดบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนภาคภูมิใจในความเป็นไทย หวงแหนในสิ่งที่บรรพชนให้ไว้ ซึ่งเป็นมรดกทางปัญญาเพื่อให้เยาวชนได้รักษาสืบสานและต่อยอดต่อไป